ไอ้เจ้าเบลนั่นมันเก่งกว่าฉันตอนสาวๆอีกนะพี่
โอ้ยแม่ลูกพ่อเนี่ยมันน่ารักจริง
แม่แล้วแม่มากินร้านแบบนี้ ร้านฉันมันเป็นอะไร ก็มีแต่คนชั้นต่ำมากินไง คนชั้นต่ำแล้วเธออะสูงแค่ไหน บ้านเธอกับบ้านฉันก็สภาพเดียวกัน อยู่ในซอยเดียวกัน
ดีมากลูก
แต่พ่อแม่ฉันทำงานออฟฟิศ ส่วนพ่อแม่เธอเป็นแค่แม่ค้า
เป็นแค่แม่ค้าก็รวยกว่าพ่อแม่แกกันแล้วกัน ฉันรวยกว่าไงฉันสองคนเงินเดือนร่วมแสนแกสองคนนั่งหน้าดำหน้าแดงอยู่หน้ากระทะได้เท่าไหร่กันยะห้าร้อยมาถึงเธอแต่ถึงยังไงเนี่ยฉันก็มีห้าร้อยเอาไว้จ่ายค่าปรับเวลาตบแกก็แล้วกัน
แกต้องกำราบพวกนั้นจะได้รู้ว่าแถวเนี้ยใครใหญ่ซอยเนี้ยใครคม
จริงเลย
จริงๆเบลลูกแม่
สวยแล้วก็เซ็กซี่ด้วยค่ะ
โอ้โห
เอ๊ะสวยยังไงลูกอืมไหนไหนไหนแล้วสู้ทำท่าเซ็กซี่ลุงหน่อยสิลูก
นี่นี่เบล นี่ไม่ใช่อย่างที่แม่สอนนี่ลูก ที่แม่สอนไม่ใช่ท่านี้ ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยต้องจับสอนใหม่อีกแล้วโอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้อีกเลยหนูต้องไปทั้งตัวรู้ไหมคะหนูไปแค่หน้าไม่ได้ทำอย่างนี้อย่างนี้
คุณแม่ขาวันนี้รันช์ที่ไหนดีคะ
แล้วคุณลูกจะไปร้านที่ไหนล่ะคะลูก
ที่ไหนก็ได้ค่ะ แต่หนูไม่กินของข้างทางนะคะ สกปรกถูกไม่น่ากิน หนูกลัวเจอยายวันนั้นด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณลูกค่ะ คุณแม่เนี่ยนะยังเข็ดไม่หายเลยค่ะพูดถึงคนเจอคันคันคันที่หมดเลยเนี่ย
ค่ะ
แอน ดูอะไรจ๊ะ
ดูคลิปเด็กบ้านนั้นนะคะ นี่แอนไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาถึงสอนลูกแบบนี้คะ
พ่อแม่แบบไหนเขาก็สอนลูกแบบนั้นแหละแอนก็เห็นวันนั้นแม่ของเด็กคนนั้นน่ะก็แต่งตัวโป๊ไม่แพ้กัน เขาไม่เห็นว่าเสื่อมเสียไม่เห็นว่าเสียหายเขาก็สอนลูกเขาให้ทำอย่างเขา
นี่เขาคงคิดไม่ถึงนะคะ ว่ามันจะมีคนประเภทใคร่เด็ก เห็นเด็กเป็นเหยื่อทางเพศ
ข่าวก็ออกอยู่ทุกวัน ถ้าคนเป็นพ่อแม่ไม่ระวังไม่ดูแลแล้วจะให้ใครดูแล
คุณพ่อคะคุณแม่ครับ
ว่าไงครับ
โอ้ไม่เข้าใจข้อนี้เลย
ตรงไหนครับ
อืมแม่ว่าถ้ายังคิดไม่ออกพักก่อนดีไหมครับ
ไม่ดีหรอกครับพ่อกับแม่สอนมาตลอดว่าจะทำอะไรให้เสร็จไปอย่างๆแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ตั้งใจทำการบ้านไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปเอาขนมให้กิน
ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเอามาเพิ่มเลย
โอ้ยหนวกหู
เฮ้ยเอามาเพิ่มเลย
โอ้ยคนจะหลับจะนอน
โอ้แล้วมันนอนอะไรตรงนี้วะฮะ ฮะเฮ้ยเอาลูกไปนอนด้วย
มันไม่ไหวแล้วพี่เอาเข้าไปดิ
ถ้าฉันก็เอาเข้าไปเหรอ จะบ้าเปล่าสภาพนี้ โอ้ย
ไอ้สง เอ็งจะทำอะไรอ่ะ
อืม ก็ เด็กมันนอนตากยุงอ่ะแถวนี้ก็ยุงเยอะป่ะก็ตักยุงให้ให้หลาน
อะไรอ่ะมานั่งกินเหล้าหลังคาโต๊ะอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
สง
เราจะเอาไปไหนอ่ะฮะ
ป้าจะไปนอนที่บ้านด้วย
เอาละเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะพูดถึงอืม
ถ้าไอ้นุกไอ้กบมันตื่นขึ้นมาบอกแล้วกันว่าจะไปอยู่กับป้า
โถ่จะดูแลให้ท่านหน่อย
ป้ากับลูกนะพ่อกับแม่เองอะนะที่นอนตากยุงตรงนี้แหละ
ฝากลูกด้วยนะเออ เอ้ย
โอ๊ยเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่จะคุยเสร็จคะขวัญร้อนจะตายอยู่แล้ว ร้อนจะตายอยู่แล้วไปยืนแหกปากที่อื่นดีไหมคะนี่มันร้านฉันไม่ยืนแหกปากที่นี่ลูกค้าก็หนีหมดสิคะ
ไปลูกจัดการเลย
ที่หนึ่งเพราะทองมันตับต่างหากอยากนางสกอยไว้แกว่าใครเป็นสกอย แกนั่นแหละ พ่อแม่แกเป็นแวนสกอยแกจะเป็นผู้ดีอย่างฉันได้ไง โอ๊ยผู้ดีตายแหละยืนแหกปากหน้าลาก้นเขาเนี่ย
ออกไปเลยอีผู้ดีไปจากร้านฉันเลยไป ไป
ไป
ฉันไม่ไปตรงนี้มันที่สาธารณะฉันจะนอนก็ยังได้
ว้ายไม่เอานะคะคุณแม่ให้หนูนอนที่นี่ขวัญต้องการแน่ๆโอ๊ยนอนนอนนอน
โอ๊ยเด็กบ้าอะไรหยิบเล่นอย่างกระโดดข้าวสารเสกคนมาเนี่ย ก็ยังดีกว่าลูกแกดิดดิ้นเตรียมขายตัว ก็ลูกแกยังไงล่ะใครสั่งใครสอนนุ่งน้อยห่มน้อยเต้นไลฟ์สดขนาดเนี้ยแกหวังยอดไลค์ละสิ
แหม
อยากจะได้เอาลูกไปขายของอ อนไลน์ใช่ไหมล่ะ ฉันรู้หรอก หน้าตาอย่างพวกแกทำเป็นอยู่อย่างเดียวก็คือขายตัวตบแกก็เป็นละ
โอ๊ยแม่หนูร้อน
แกร้อนคิดว่าพ่อแม่ไม่ร้อนหรือยังไงยะ ฮะ
เราก็รีบไปโรงเรียนสิคะ จะมายืนอยู่นี่ทำไม
ฉันไม่อยากยินตั้งนานหรอกนะ เด็กมันร้องสามบ้านแปดบ้านชาวบ้านก็ได้ยินกันหมด และที่คุณด่าลูกมาเบาๆมันถูกแล้วเหรอ
แล้วมันไม่ถูกตรงไหนป้า นี่มันลูกผมอะผมจะด่าผมจะทำอะไรกับมันก็ได้
สมัยเนี้ยพ่อแม่ลงโทษลูกอะรังแกลูกเกินกว่าเหตุมันไม่ได้กฎหมายเขามี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ จะไปโทษเด็กมันก็ไม่ได้ ในเมื่อพวกคุณเลี้ยงลูกมาแบบเนี้ย รู้จักจะให้สบาย ไม่รู้จักความอดทนไม่รู้จักความลำบาก
ฝากพี่ดูไอ้เจ้าเบลด้วยนะพี่นะ
อ่าได้เลย
โอ้ย ไอ้เกาะ หัว โอ้ย หาย
คนมันกินมันก็ต้องเข้าห้องน้ำบ้างดิวะเออ
เอ้าพี่สมหายไปไหนเลยเนี่ย
ไปกลับบ้านแล้วมั้ง
โอ้
อ้าว
ไหวไหมหมอเนี่ย
เบล เบลอยู่ไหนเนี่ย เบล
ไอ้สม ไอ้สม ไอ้สมมันเอาลูกไปแน่เลยพี่ ลูกอะทำยังไงอะทำยังไง ลูกลูก
โทรตำรวจเร็วเร็วเร็วตำรวจตำรวจเร็วโทรหาเลยเดี๋ยวเก็บรถนี่นะ ไอ้ส้ม
ลงมาหนูมานี่นี่ทำไมหนูง่วง
เอ้าจะหาเต้นเต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่เอาอ่ะ เฮ้ยเรื่องมาก
เด็กคนนั้นนี่สาวสาวไม่ออก
เฮ้ย พาเด็กไปไหน
เฮ้ยมาบ้าน
เอาดิ เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเอาเฮ้ย เร็ว เร็ว
เบล เบลลูก
ไอ้ส้ม
อะไร
เบล เป็นไรไม่ลูก ลูกไหมเป็นไรไม่ลูก
โอ๊ยร้อน หนูไม่เข้าใจแม่ร้อ
ขวัญ ขวัญอดทนลูกอดทนหนูต้องอดทนรู้ไหมคะ
หนูต้องอดทนจนถึงเมื่อไหร่คะ
โอ๊ย อดทนจนกว่าเงินเดือนพ่อกับแม่จะออกไง
โอ๊ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
หยุดร้อง
ไม่เข้าใจ
พ่อบอกให้หยุดร้อง หยุดร้องสิวะ
อย่านะคะ อย่าทำอะไรลูกนะคะ ลูกไม่ผิดค่ะ เราเองต่างหากนะคะที่ผิด เราสั่งสอนลูกในทางที่ไม่ดี สั่งสอนลูกให้ฟุ่มเฟือยไม่รู้จักความอดทน เราให้ลูกได้ทุกอย่าง ในสิ่งที่เราขาดหายไปตอนเด็กๆ
แม่
ขวัญ ต่อไปนี้ แม่ต้องสอนลูก ให้รู้จักยอมรับความจริง
ร้ายอุ้มเด็กไปหวังล่วงละเมิด สารภาพเหตุเกิดจากเด็กแต่งตัวโป๊เมื่อวานนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ตำรวจได้รับแจ้งจากพ่อแม่ของเด็ก ว่านายสมไม่ทราบนามสกุลมาล่อลวงลูกสาว แต่โชคดีที่มีพลเมืองดีมาช่วยไว้ได้
ฉันสอนลูกผิดๆนะฉันขอโทษนะพี่ พี่ไม่เอาอีกแล้วนะพี่นะ
การเลี้ยงลูกแบบผิดๆสามารถส่งผลระยะยาวต่อลูกได้ อย่าลืมนะคะว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่นั้นไม่สามารถที่จะอยู่กับลูกได้ตลอดไป เพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงให้เขายืนได้ด้วยตัวเอง ดีได้ด้วยตัวเอง อะไรที่มากเกินพอดี มันก็จะส่งผลที่ไม่ดีต่อตัวเด็กเอง เพราะฉะนั้นรักลูกให้ถูกทางนะคะ